ฮอดจอดถึงครับ เป็นจุดที่สองครับมื้อนี้ครับ ส่งงัวท้องหนึ่งโตครับ ท้องประมาณ 4 เดือนครับ พู้นนะ โอ้ย แดงแดง นี่คือบ้านคุณพ่อผู้โชคดีครับวันนี้ครับ บ้านหยังก็พ่อ
บ้านขามเปีย
บ้านขามเปีย
ขามเปียอยู่บ้าน
อำเภอตะการเนาะ จังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ พี่น้องครับ ส่งงัวท้องหนึ่งโตครับ เป็นจุดที่สองครับนี่ครับ พุ้นตัว 13,000 สิไปอำเภอโขงเจียมครับ <laughs> ไปหาหมู่หาพวก หาหมู่หาพวก โอ้ย บ้านเพิ่นก็งามเด้พี่น้องพุ่นนะ ขาวสะอาดดีปานหยัง ธุรกิจเพิ่นกับมะม่วงหิมพานต์เด้พุ่นนะ
นี่นะ
พุ่นนะ โอ้ หลายจักไร่พ่อมะม่วงหิมพานต์
10 ไร่อยู่ได้
10 ไร่ โอ้ย ราคาดีเนาะ
ก็คิดว่านั่นละ
ราคาดีอยู่เด้ ราคาบ่ตกเด้มะม่วงหิมพานต์ มันสิเป็นหมากยามใดพ่อ
อ๋อ นี่ละ สิเริ่มแล้วเด้นี่ สิเริ่มออกดอกได้
โอ้
ออกยอดก็แม่นด้วย
ม่วงหิมพานต์ครับ อีกธุรกิจหนึ่งครับ โอ้ ปงเงินปงขันเด้บัดนี้ สาธุ ค้ำคูณ ค้ำคูณ
ค้ำคูณพ่อเด้อ
โชคหมาน โชคหมาน ค้ำหน้าคูณหลัง สาธุ สาธุ
นำกันบัด
เดินทางต่อครับพี่น้องครับ อำเภอโขงเจียมครับ ตัวนี้ตอง 3 ครับ ไปโขงเจียมครับ เจ้าของงัวรอรับเลยครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆ ครับ บ้านขามเปีย ตำบลขามเปียครับ อำเภอตะการ จังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ฮู้ดีอยู่ ฮู้ดีอยู่ มักฮู้แนวนี่ล่ะ <laughs> เล็มหญ้าดีอยู่ดอก
ติดตามนำอยู่ดอก
หาเล่นของน้อยดอกผมบัดนี้ ลูกค้าของน้อยหลาย
ตัวละหมื่นกว่า เดี๋ยวมาหยอดขามัน
เพราะว่าเลี้ยงโดนไปเฮาก็ โอ้ย ได้กำไรหลายเด้ เลี้ยงตัวน้อยๆ นั่นใหญ่ไปนำเด้ อายุนี้ละ
ไว้ละง่วงงาม
ค้ำคูณ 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 โชคหมาน โชคหมาน ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ไป เข้าคอกอีหล่า เข้าคอก เข้าคอก ค้ำคูณก่อน ไป คอกใหม่ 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 ไป เข้าไป เข้าไป ย่านอีนั่นวะ <laughs> เจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น อยู่นี่ละ อยู่นี่ซะก่อน ดมกันก่อน ดมกันก่อน อยู่นี่ละ หม่องอยู่หม่องเซา เต็มคอกพอดีบัดนี้ เต็มคอกพอดี <laughs> โอ้